พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันนี้ก็อยากจะนำพี่น้อง มาอ่านพระคัมภีร์คือจดหมายของนักบุญเปาโลถึงเธสะโลนิกา บทที่หกนี่นะครับท่านมีอะไรจะสอนพี่น้องในช่วงมหาพรต ท่านบอกว่า ความเคารพรักพระเจ้านำผลกำไรมหาศาล มาให้เฉพาะแก่ผู้ที่พอใจในสิ่งที่ตนมีเท่านั้น เราไม่ได้นำสิ่งใดติดตัวเข้ามาในโลก และเราก็ นำอะไรออกไปไม่ได้ ตราบใดที่มีอาหารและเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็พอใจแล้วคนที่อยากรวยก็ตกเป็นเหยื่อของการทดลอง ติดกับดักและตกลงในตัณหาชั่วร้ายโง่เขลามากมาย ซึ่งทำให้มนุษย์ จมอยู่ในความพินาศย่อยยับ ความรักเงินตราเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายทุกประการ บางคน เมื่อแสวงหาแต่เงินก็พลัดหลงจากความเชื่อ เป็นเหตุให้ตนเองได้รับความทุกข์เป็นอันมาก ท่านเป็นคนของพระเจ้า จงหลีกเรื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้จงมุ่งหน้าหาความชอบธรรม ความเคารพรักพระเจ้าความเชื่อความรักความอดทนและความอ่อนโยน ใช่แล้วครับคนเมื่อ สองพัน ปีมาแล้วได้รับคำสอน ผ่านทาง ผู้เขียนพระคัมภีร์ ผ่านทางนักบุญเปาโลที่เขียนจดหมายและใครต่อใครเนี่ยก็เพื่อจะได้เตือนสถานการณ์ ในเวลานั้นเป็นอย่างไรก็ให้คนได้ตั้งรับแล้วก็พยายามที่จะ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ ทำให้ตัวเองไขว้เขว ดังนั้นในวันนี้จดหมายของนักบุญเปาโลถึงเธสะโลนิกาฉบับที่หนึ่งบทที่หกเนี่ย ก็มีเรื่องไม่ได้เล็กน้อยแต่ก็ทำให้พี่น้องได้คิดว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ในโลกและเราจะได้อะไรเป็นรางวัลก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ